สบายดียามเช้าป้าลุงสองสาวกำลังสิไปโรงเรียน สวัสดีครับ
เอาจะต้องไปมาตอนแรกมาเลย
แมน วันนี้วันอะไร
วันชุกร์
วันนี้วันศุกร์
ไอ้นุ่นจะได้นั่งกินไหมแม่นุ่นจะนั่ง
น้องไรเมียพ่อ แป้งนัว สบายดีปะลุงก่อนสิไปโรงเรียนก็ได้
เอาไปหรือเปล่า
จ้า น้องนัชชาก็จะไปโรงเรียนมื้อแลงทูออกแน่ขี้ไข่ในคอนะอายหมู่
พอมีเยอะ
บ่ห้องนัชชามี แน่เอายางมาหัดนมให้น้องก่อน เฮ้ยลมเข่าเลย นี่นี่ยางในโทรทัศน์นี่ลูก หัดแน่นๆเด้อ บีบเบิ่งตีนเราตรวจสอบเบิ่งก่อน โอ้หากับมาเคิงสิมาเคิงบ่เลยนั่นเด้ บ่ปู่สิมาเคิงเสาบ่ เสามาส่งเมื่อวานตอนค่ำอ้าวว่าสร้างเขาบ่ได้มาเคิงนั่นน่ะไว้
ยังนุ่งทั้งส่งนุ่งทั้งสิ
หอยคือมาคนละขั้นบาทนี่
ผู้เฮ็ดงานเนี่ยงาน
เออ
มาเวียก
อืมอืมอืม ย่าว่าบ่อยากได้บ่งัวนี่ งัวเถิกลาวแล้วก็สิรุดให้อยู่แล้วว่ะ
จักคือ
เราอยากขายได้ปู่ งัวเถิกหญ้าเด้ได้ผูกอยู่ทางน่ะ แล้วก็สิรุดให้อยู่
คือบ่บอกมื้อนั้น
ได้แล้วบ่คันได้แล้วก็ยา
บอกป้าแล้วซื้อไว้ให้เลย ยังแต่ง่วงที่ได้บ่ทันได้
เอองัวเถิกงามได้ โอ้ยอย่าพาวเสี่ยวยังบ่ทันได้ขึ้น ไป ไปโรงเรียน บึ้น เด้อ มาหามหน่อยเด้ โอ้ยจักเสียไฟเสียยาเบิ่งของพ่อของมัน เอ้ยเนย กากไว้ซั่น ของอีพ่อนี่อันจุบทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อนลูกทุทุก่อน กินอีหยังขนมก้อนเดียวเอ้ยเอาให้บ่อยากให้กินหลายให้กินก้อนหนึ่ง ฉันมีน้ำแป้งนัวอิหยังดิขนมบ่ค่อยอยากให้กินแล้ว มาให้แม่กินซะมันมีแป้งนัวหลายดอก กินทำไมแล้วมั้งฮะบ่กินบ่อืมนี่ละเออบ่กิน หอมคันบ่อืมสวัสดีครับสวัสดีครับผม ห้ามกินนมหยัง กินตัวนี้กินอีหยังนมหยังนี่นะ เออช็อกโกแลต โอวัลตินลูก โดยดูด กินนมกล่องก็กิน กินนมส่งก็กิน ห้ามจักปีแล้วมาห้ามนะ จอง จอง อิหยังเกาะ ช่องปีว่าดู ยองปี มันนี่ก็ลงปลูกข้าวโพดจน ช่วยเติบปะลุงเอ้ย ดูดได้อยู่บ่ บ่เฮ็ดอันนั้นนะนี่ดูดหลอดนี่ลูกมันสิเฮีย
บด
มันเบิดแล้วยังยังอยู่ดูดได้อยู่นี่น่ะ ดูดกิน อืม แซ่บอยู่ <laughs> ลงบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ย่าเฮ็ดหยังนี่แม่ย่าสิแกงหอยเด้อนี่ แม่ย่ากำลังต่อยก้นหอยให้ ไปไปเก็บ
นาบ่
ไปเก็บเอาผักอีกบ่มาใส่แกงหอยให้เบิ่งนะ ผักผัก เก็บเอาผักกัน มันไปสิซื้อกระตาแบบผิวเด้อื้อหอยมันเป็นหน่วยใหญ่ๆตัวเฮาควายมาวานนี้ อืมหน่วยใหญ่เด้อผู้ชมเลย แกงหอย ตอนเช้า หน่วยใหญ่
เจอได้นะ
ยัง ไปเก็บผักก่อนบ่ ไปอยู่บ่
เราจะมี
เออถือเออเก็บผักใส่เนียนแล้วเออใส่หม้อของเขาหน่อย ใส่เกือบเนาะ ตื่นแล้วพอดีพ่อแม่ปลูกข้าวโพดแล้ว เพิ่นก็ตื่น เพิ่นให้ออกมาบ่แม่ อืม อืม มา จะปิดแล้วแอนน่ะนะ น้องชายแม่ย่ามา มาเหล่าดองกินดองลูกชาย เรามาย่างมา เออย่างนั่นแหละตากแน่แดดนะเดี๋ยวยามเช้าโอเป็นย่างดอกเจ็ดแปดโมงนี่ วันนี้หอนแห้งดอก โดย เอ้าเก่งไงแท้ผู้ เอาเป็นเป็นอะไรตื่นมานะ สบายดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับป้าลุง โอ้ย ถือหมอไปเลย ไปยัง อืมดีครับ ป้าลุง อืมยัง ไปยังฮะ กล้วยมันห้ามชุกหรือบ่ ชุก ย่าก็จะขายงัวแล้ว งัวเทิกมัน มันยากยามหน้าเลย ขายออกช่วงมันพีมันตุ้ย งัวหลายโตเลย หากงัวก็บ่เป็นราคาดอกเบิดแม่ก็ได้สี่ห้าพัน เลี้ยง เมื่อยเจ้าของนั่นแหละ งัวห้ามก็สองโตงัวแม่ย่าหกเจ็ดโต โตที่แปดสิขายออก ที่เหลือก็มัน ตัวน้อยๆนั่นแหละเจ็ดแปดโตกัน ย่างลูกย่างเสามาส่งวานเนี่ยยังไม่ทันหดไว้อีกมื้อแรกจะหดอีก หดไว้ ย่างย่าง เออย่างย่างย่างไว้ไว้ไว้แม่สิไปเก็บผักแล้วก็สิไปเบิ่งปู่มาบอกยังนี่ นี่เสาสี่เสามักใหญ่ๆเลย ไปไปลูกเอ้ยเก็บมาผักอีกก่อน มันดินนั่นดากแล้วมันแห้งไว้หดอยู่ก็แห้ง ไม่แม่สิถือมา ย่างลงซะ <laughs> คนน้อยอยากมาเก็บผัก เก็บผักหยังผักชีลาวนำเนาะ เออแม่สิเฮ็ดอ่ะ มันยาว เด็ดออกโลด บ่ได้อยากได้ดอกดอกมันน่ะเก็บดอกมันไว้ปีใดก็ปะหวานผะบอกโลด มันมีหยังเขาไปกินของเขาแหละอบ ยา เอาให้แน่ก็เอาโลดเก็บเอาโลดเอาเก็บเอาเจ้าเก็บเป็นบ่ เก็บเป็น มันบ่เป็นได้บ่งามนะ เอาให้แน่เออใส่หม้อไว้ ผักงามผักงามผักหามงามเนาะ ปลาลุงว่าโอ้ผักหามงามแท้ปลาลุงว่า อืม ว่าดูสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับปลาลุงจังแพงเร็วๆพอเห็นแล้ว <laughs> สวัสดีครับปลาลุงว่าดู เอาบ่ บ่เอาก็ยะแม่ว่าอันผักหอมป้อมนี่แม่สิไปหว่านบอนใหม่อีกว่าจะงามพอยังเห็ดนานให้แม่อยู่ ยังอ่ะ มักถั่วนะ บ่ บ่บ่เอา มันยังลูก แม่เก็บเอา เก็บน้ำแน่เอาเก็บเอาเอาเอาถือใส่หม้อจ้าเด้อ ใส่หม้อฮะเด้ หม้อฮะเด้ เก็บเอา ยังมะ ผักเล่นก็เออผักบุ้งออกเลยเด้นี่ ออกก็ออกผักบุ้งฮะ ผักจะบุ้งบุ้ง ปลูกไว้ กินหมูกระทะ ถ้ามันงามก็เอาไปพัดไปหยังเนาะ พริก อืมปงลงปงลงหมอนะ เก็บผักคู่มือแท้ปะลุงว่ะ เพกหน่อยนี่เก็บคู่มือ อืม โดย
แม่
เก็บผักน้ำแม่เออเก็บเอาเอาเก็บเอา เก็บเอา
หนึ่งจี
เก็บบ่เป็นดอกมาห้ามนะผักบัวนะไว้ไว้แม่สิเก็บเอาอะไรกับออกปะไปหาปูปะปูมาได้นะปูมายังเด้บอกปูเด้อ ผักกับพอดีออมพอดีอัน กินแซ่บยังรู้ว่าได้แก่ไปยัง หาปูแล้วบอกถามปูดูปูจะมาเห็ดแทงน้ำมาห้ามตอนได้ เร็ว ยังมายังมา
เราบ่โต้เพิ่นนะ
ยังมายังมา
พอพันนะฉันนาที
สี่หมื่นบาท
น้ำน้อย
เอ๊ะต่อทำงาน
โอ้ยคืองามแต่เด้
เออ
อ่ะ
เอาพักนี่
งามแท้
อ่ะ
งามแท้
แต่งตัวรอ
แล้วก็ตื่นบ่
กินได้สักพักหนึ่งแล้ว
เขาก็ไข่ของมันอยู่ในหมองนอนมัน
ข้าว
แค่
แล้วนะ
สบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องมาหยามลูกหยามหลาน
แม่นเอาบอกกินดองบ่
แม่นมาบอกกินดอง
เออ
เนาะลูก เอาบอกกินดองบอกทำไมไปกินดอง
ไปบ่ฮะไปบ่ ยันปู่ไปบ่
ไปเด้อ
ได้บอกกินสิ
มาแรงเทศอยู่กินน้ำ
โดย
ในทางนั้นน่ะน้ำแรงอะไรเนาะ
แม่ประมาณเขาจะโทรบอกบอก สองสามโมงนี่แหละเขาเฮ็ด
เขาคั่วงัวเนาะแล้วก็เริ่ม
แต่เขากันเมื่อแล้วเหรอป้าอยู่
โอ้ย
ป้ากับเมื่อน้ำกันโลดใส่รถเมื่อโลด
บ่ได้เอ้ยผักหยากสวนนี่ หยากงัวนี่
แม่นเลยต้องอยู่กับ
มันไปไปกันอยู่ก็
อืม
มือได้ก็หยา
เขาเน่ใส่มือหกคำแฮมหกคำ
หลังบุญหาโค
เขาวันนั้นนี่เดี๋ยวเขาคอยพ่อมาได้ให้โทรบอกเขา
อืม
ตะกี้เขาว่าคอยสิเลื่อน เขาว่าเขาบอกแบบกระทันหันแท้ขอยกับว่าเนาะ
อืม
เขาบอกคอยว่าเฮ็ดน้อยๆเฮ้ยเมื่อไรโทรมาว่าเฮ็ดปกติว่าจังอ้าว
เพราะว่าแล้วแจ้งกันเนี่ยหาซึ่งทางพิษว่า
อืม
เอาแล้วเขา
แล้วแล้วศึกษาเพื่อนเขานี่ อะไร
จะสามมือนี่แล้วแล้ว
อืม
มือละสามหนาสี่หนา
สามนอกว่ามัน
มือละสามหนาคนน่ะ
อันฉากนอกแล้ว
นี่นะ
เพิ่นแล้วงานบักตัวนั้นก็บ่ทันลงมา
หลังกันมาหอด
ผู้มาแต่เกาหลีนี่ก็เออยังอยู่เวียง
เฮ็ดหยังอยู่เวียงนะ
เพิ่นขายอิหยังเมียไปขายอาหารนี่แหละ
อ่า
เขายังขายกับข้าวขายอิหยังอยู่หาเงินเพิ่มก่อนว่าซั่น
อืม
อืม
อย่ามัน
อืม
มันถึงจะหาดีจะขาย
นั่นแหละ <laughs> ไปขายนำเมียนั่นแหละเมียขายพวกอาหารจีนอาหารอิหยังหั้นเด้
อืมคือดีเลยนะ อืม อืมอืมอืม
ถ้ามันบ่ลงมามาแรกมันอีกแรกมันอื่นลงมา
แม่ว่าลงมาไวแน่
ลง
ก่อนอืม
ลงมาตัดฟืนลงเตาว่าถ่านก็ยังสิหาชอบยันบ่กุ้มว่าเออๆอยู่บัดนางบัวว่าสิลงมานำคันมาเฮิงบัดขาดเงินเขาว่าใกล้ๆจั่งให้มันลงมา
อืม อืมแม่นแหละ
อืมลงมา
ใกล้ๆจั่งลงมายังมื้อหนึ่งสองมื้อจั่งลงมาเขาว่ามันยากเนาะ
อืม
โอ้ย
มันยากยากอยู่คูทางเดะยังแท้ยากอยู่หั้น
มือหก มือหกค่ำบ่
แม่นแฮมหก
แฮม
แฮมแฮม
ค่ำ
แฮม
แล้วบนฮักโค
แฮมเขาแน่ซั้นน่ะแฮมแต่ว่าเขาสิบอกมาใหม่นี่จักมันสิจักค่ำ
อืมโทรมาบอกใหม่มัน
ลาโคกับวันที่ที่หนึ่งที่สองที่สาม
ตกนะลูกตกนะ
ประมาณวันที่ สิบ กว่านี่มั้งจ๊ะหกค่ำ
อืม
จังหวัดปรับกับสังฆทานบ้านเรานั่นแหละมื้อหกค่ำน่ะสังฆทานหอยนะหอยก็สิสังฆทานมื้อหกค่ำยินว่านั่นแหละมื้อวันที่หกซั้นนะ
อืม
อืม
เพิ่นสร้างหอใหญ่
อืมเห็นอยู่
ไม่ไหวบ่
แม่น
อืม
เขาอั่นโพสต์ลง
อย่าไปหยอกเขาเขาสิคบ
สร้างเรื่อยๆบ่จักแล้วจักเทื่อ
โอ้ยเนาะ
มีแต่แนวสร้าง
คือกัน
ชิ้นการ
ซิมก็ยังบ่ทันได้แล้วยังซิมก็ยัง
แล้วผักกระบอก
ใครใครอยู่บ่เก็บเงินสบาย
หลาย เก็บคือเก่า
<laughs> คือกันแหละบ้านใดกันเนาะ
กับสร้างเงินฮอบ
จะว่าบ่ได้สร้างก็แต่เฮานี่แหล้วสร้าง
ผักกับเนี่ย
เนาะเขาทางเก็บเงิน
สร้างโดยกัน
ทางก็เฮานี่แหละเฮ็ด
พบกันใหม่เด้อ
แค่หาร้อย
อืมจะคิดทำเรา
เงินละ